รักใครที่เป็นแฟนคลับต้าวหยอง ต้าวท็อปนรากรตอบได้แน่นอน ก็จะเป็นคำถามที่เกี่ยวกับน้องทั้งสองคน ใครที่ตอบได้ ยกมือขึ้นแล้วตอบได้เป็นคนแรก คนนั้นรับของรางวัล โอเคไหมคะ พ่อเอเชิญค่ะ
เต้าเอ๊ะมาเต้าเอ๊ะ
ครับ
เดี๋ยวเราจะมาร่วมสนุกแจกของรางวัลกัน
บ้านพร้อมที่ดินใช่ไหม
โอ้ย ขอก่อนคนแรกเลยยกมือ
<laughs>
โอ้สุดยอดมาก มาเล่นเกมแฟนพันธ์แท้กันค่ะ วันนี้มีของรางวัลจากสภากาชาดเนี่ยมอบให้ กับคนที่เป็นแฟนพันธ์แท้ระเบียบวาทศิลป์ตอบคำถามได้ปุ๊บจัดเลย
ครับ
คุณพ่อเตรียมคำถามมาด้วยไหมคะ
อ่า
หรือให้ใจเริ่มก่อนดี
เอาทางนี้ก่อนแรก
แสดงว่าถ้าพ่อคิดแต่ยากแน่นอน
ไม่ยากเพราะกลัวคนแย่งกัน
แน่นอนเลยคำถามแรก ใครตอบได้ยกมือไวที่สุดนะ รับเลยนะ เพราะคำถามง่ายมาก ทีมงานดูใครยกมือคนแรกชาร์จเลยคำถามนั่นก็คือ ต้าวหยองและต้าวท็อปนรากรเป็นคนจังหวัดอะไรคะ มองไม่ทันทีมงานบอกไหนคนนี้ คุณพี่
เอาต้าวหยองก่อนต้าวหยอง
ต้าวหยองก่อนต้าวหยอง
เป็นคนชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ
เป็นคนกาฬสินธุ์อ่ะ
เกิดที่กาฬสินธุ์โตที่ขอนแก่นค่ะ
โอ้ย แล้วต้าวท็อปล่ะต้าวท็อป
ต้าวท็อปเป็นคนสีคิ้วโคราชค่ะ
นี่ถูกไหมคะถูกไหมเฉลย
ถูกครับ
ถูกนะคะรับของรางวัลเลยโอ้ยเก่งมากอันนี้จริงๆแล้วเป็นเจ้าที่สำนักทะเบียนราษฎร์ก็เลยรู้ข้อมูลหมดนะคะแจ้งเกิดไว้ถูกไหมแจ้งเกิดไว้กับนี้จำหน้าได้ไหมตอนเกิดคุณเนาะ
เออใช่ใช่ใช่
คำถามแรกเห็นไหมง่ายๆก่อนง่ายๆอ่ะคำถามข้อต่อมาเมื่อกี้โอ้ยถ้าเป็นแฟนคลับต้องรู้แน่เลยอ่ะ ง่ายมากๆเลยเมื่อกี้เราบอกแล้วว่าคิวของระเบียบวาทศิลป์เนี่ยแน่นมากๆเช้าจังหวัดเที่ยงจังหวัดเย็นจังหวัดข้ามไปอีกจังหวัดเพราะฉะนั้นคำถามคือ หลังจากหมดเวทีกาชาดนี้แล้วระเบียบวาทศิลป์จะไปที่ไหนต่อคะ ใครตอบว่าไปหน้าประตูตีนะ ตีนะไม่ได้นะ คุณพี่เชิญค่ะสวัสดีค่ะ มาจากที่ไหนคะเนี่ย
มาจากสมุทรปราการค่ะ
สมุทรปราการมาดูใครเป็นพิเศษไหม
ต้าวหยองแล้วก็พ่อเอ๊ะแล้วก็น้องท็อปค่ะ
ค่ะ อ่ะ คำตอบ
ค่ะ
ลืมคำถามไปแล้ว
เสร็จจากนี้แล้วน้องก็จะไปที่นครสวรรค์ค่ะ
ไปที่นครสวรรค์ตามไปด้วยไหมคะ
เอาไม่หรอกค่ะ
นครสวรรค์
ถูกต้องครับ
ถูกต้องค่ะ รับของรางวัลเลยโอ้โหแฟนคลับแต่ละคนน่ารักแล้วมาจากหลายทิศหลายที่ด้วยนะ
เดี๋ยวพ่อขอคำถามหนึ่งได้ไหม
สวัสดีครับแม่แพร
ได้เลยค่ะ
อ้าวใครคิดเลขบวกเลขเก่งเตรียม <laughs>
คุณตัวกันใหญ่เลยพ่อ
ระหว่าง
อ่ะกดเครื่องคิดเลขเธอเปิดเลยเปิดเครื่องคิดเลข
อายุพ่ออายุท็อปอายุหยองบวกกันแล้วได้เท่าไหร่
อ่ะบวกบวกบวกเร็วเร็วเร็ว
นับ1 ถึง 3แล้วก็นับมาเลย
คุณพ่อเราลงเฉลยแล้วนะ
ฮะ
ลงเฉลยแล้วนะหนูก็ตกเลขนะพ่อ
พ่อก็ยังไม่ได้บวกพ่อยังไม่ได้เตรียมคำตอบเลย เอาคนตอบก่อนอย่าเพิ่งปากอย่าเป่าปากฟังอย่าเป่าปาก เอาคนอื่นก่อน เอา3 คนรวมกันได้เท่าไหร่100
100อายุเท่างานกาชาดเลยเหรอ
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยว 100 อย่าเพิ่งนะเอาเจ้าหน้าที่บวกนะเจ้าหน้าที่บวก
ยืนก่อนยืนก่อน อ่ะ อ่ะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเอาคนที่สองเอามีอีกไหม อย่าเพิ่งเฉลยอย่าเพิ่งเฉลย เอาระหว่างเอาคนนั้นมาก่อนเอาระหว่างสองคนนี้
ออกมาด้านหน้าออกมาด้านหน้า
ระหว่างสองคนนี้ใครจะตอบถูก <laughs> อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปเผื่อได้
104ค่ะพ่อ
104
104
เอามีคนที่สามไหมมีคนที่สามอ่ะ
มีไหมมีไหม
คุณแม่คน
105 105
เอาคุณแม่ก่อน
ปักใครไปก่อนคนนี้ลุกก่อนนะคนนี้ลุกก่อนคุณแม่เชิญค่ะ
เดี๋ยว แบ่ง เอา แบ่งปันครับ เอา3 คนพอนะครับ
105 ปี
105 ปีเอาโอเคครับ105 ปีอ้าวทีนี้จะเป็น ผลสรุปนะครับผลสรุปนะครับ คนที่หนึ่งคนที่ตอบถูกได้ไปเลย2 ใบ <laughs> อ้าว แล้วเท่าไหร่ลูกอายุเราสองคนรวมกันได้เท่าไหร่
เอารวมใช่ไหมครับพ่อเอาน้องบอกรวมนะครับน้องอย่าบอกเลขเดียวนะ
รวมเลยลูก เอาของพ่อ56บวกไป
บวกกัน 3 คนแล้วนะครับผลรวมคือ
พอ 56 คือ
104 ปีครับ
104แม่คนนี้ค่ะ ถูกต้องรับของรางวัล
104นะครับ
ครับครบอายุ 29 ที่ผ่านมาใช่ไหม
งวดนี้หรือเปล่าเนี่ย 104
ถูกไหมบอกถูกหรือเปล่า
บอกถูกครับเพราะว่าพ่อ
อ่ะ
พ่อ 56
เอาไป พอ 56เอ้า
เอา 105
พ่อ56 อ่ะ
เป็น 105ครับงั้นน่ะ
105 เอ้ย105 ครับ
แกงแล้วอ่ะแกงแล้วหนึ่งอ่ะเต้าท็อปอ่ะ
แสดงว่าของปลอมด้วยนะของปลอม
105จริงด้วย
105คุณแม่
ไม่ใช่อะไรครับตอนแรกพ่อเอ๊ะซุบซิบพูดเบากลัวข้างล่างได้ยินมาบอกผมว่าอายุ25อย่างเงี้ยครับ
เดี๋ยว
ต้องเป็นประเภทนะบอก
ตัดออกจากกองมรดกแล้วเนี่ย
อุตส่าห์ลดอายุให้พ่อนะ ขอบคุณค่ะ
พ่อ56ลูกเท่าไหร่30 อันนี้19
30 29พ่อเอ็29เหรอ
เอาครบ 30
อ๋อพี่ท็อป 29
โอ้แสดงว่าคนนั้นคนทำคลอด
เจ้าตัวยังงงเลยสรุปเราอายุเท่าไหร่เจ้าท็อปงง
แจกกันแล้วใช่ไหมฮะแล้วคำถาม
แจกต่อแจกต่อค่ะ
แจกต่อครับ
คำถามต่อมานะคะอันนี้ก็ถามง่ายเหมือนกันใครที่ตอบได้เร็วตอบได้ไวมาด้านหน้าเวทีค่ะ ถามว่า วันเกิดของทั้ง3ท่านเลยวันเกิดใครตอบได้ก่อนคนแรกมาจ้ะ พี่ไม่แบ่งให้คนอื่นเลยเหรอ พี่
เอา
แบ่งเลยค่ะ คือเพื่อนรักเนาะเพื่อนแบบเธอไปอย่างงี้เชิญ
เอาละไล่เรียงลำดับเลยลูกเอา
เรียงลำดับ
เดือนไหน
เดือนกันยา
ถูกต้องครับ
แล้วก็ นาราวันที่9 ธันวาคม
แหม
วันที่6
เออ
หยองวันที่9ค่ะ
ถูกต้องตื่นเต้นตื่นเต้น
ตื่นเต้นตื่นเต้น
รู้ว่าตื่นเต้น
ไปต่อ
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
ถูกต้อง ถูกต้องนะรับของรางวัลเลยนะคะอุ้ยเก่งมากเลยแต่ละคนเก่งมากส่วนคำถามต่อมา
ครับ
เดี๋ยวนะได้ขอดูก่อน
อะไรอีก
อ่ะห้ามแบบเฉลยนะยืนบังไว้ก่อนดีกว่า คำถามนี้ถามว่า ทั้งสามท่านเนี่ยวันนี้โหแต่งตัวเหรอเหมือนมาเป็นเซตเป็นบอยแบนด์เลยอ่ะเป็นทีมแบบธีมสีเดียวกันหมดเลยคำถามก็คือว่า ทั้งคุณพ่อและคุณลูกเต้าพี่เต้าน้องวันนี้ใครตอบได้คนแรกมานะ ใส่ถุงเท้าสีอะไรมา มาทุกคน ใส่ถุงเท้าสีอะไรมาเร็ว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 
เดินออกมาเลย
เร็วถุงเท้าสีอะไรถุงเท้าสีอะไร
เอาไม่ต้องไม่ต้อง
ดูอย่าดู
ไม่ต้องเพ่งไม่ต้องเพ่ง หันหลังตอบหันหลังตอบ
เอาแยะ
หันหลังตอบ
ของลูกสีขาวของพ่อสีดำค่ะ
ของลูกสีขาวของพ่อสีดำ
อ้าวลูกสองคน
อย่าเพิ่งเลย
ตามพี่
เต้าพี่ไม่ได้ใส่
อ่ะขออีกคนนะขออีกคน
เขารู้หมดเลยอ่ะ
ขออีกคนมาตอบเร็ว
อ่ะอีกคนมา
ขออีกคนมาตอบ ขออีกคนมาตอบมา ขออีกคนมาตอบ
อีกคน
แสดงว่าทุกคนไม่ได้มองต่ำมองสูงอย่างเดียว
เราต้องมองต่ำและมองสูงด้วย ลองทายอีกทีลองทายอีกทีพี่ด้านหลัง
เอา
มาเชิญค่ะนู่นยกมือยกมือมาคุณผู้หญิงกันมาสองท่านเลยเชิญค่ะเชิญสองท่านเลย น้องผู้หญิงมาด้วยปะมา ถ้าถูกเดี๋ยวให้ทั้งสองคนเลยให้รางวัลสองเชิญเลยจ้า
ต้าวหยองใส่สีดำค่ะ ส่วนสองคนนี้ไม่ได้ใส่ค่ะ
ยืนรอก่อน
น้องฟ้าตอบเลยลูก
รู้ดีเหมือนเป็นสไตลิสต์เขาเลยอะผิดด้วยผิดอ่ะยอรอ เอาใหม่ดิใครยังไงนะเอาใหม่ใกล้ๆก่อน ดำชมพูขาว อ่ะมีใครถูกบ้างไม่ต้องนี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
ขออีกคนนะขออีกคน
อ่ะอีกคนนึงพ่อบอกขออีกคนนึง
ขออีกคนเร็ว อ่ะคุณแม่กำลังเพ่งเล็งแล้วเอากล้องก็ซูมเรียบร้อยแล้ว
ซูมให้คนซูม
คุณพ่อใส่สีดำลูกเต้าใส่สีดำ แล้วก็น้องท็อปไม่ได้ใส่จ้ะ
ขอบคุณ
ทำไมหลายคนบอกว่าน้องท็อปไม่ได้ใส่
เอาเชิญอีกคนเชิญอีกคนมาเชิญอีกคนมาเลยครับ
ท็อปไม่ชอบใส่ถุงเท้า เชิญค่ะ
เชิญอีกคนครับมา เพราะว่าตอนนี้รางวัลยังไม่ออก
พ่อใส่สีดำพี่นาราใส่สีชมพูอมม่วง น้องใส่สีขาว
มันคือคำถามง่ายๆแสดงว่าคนบ่มองต่ำ
มีถูกบ้างหรือยัง
ทุกก็มีคนหนึ่งถูกสอง
เอาแบบนั้นก็ได้ไม่ต้องถูกหมดก็ได้
แต่ ถ้าไม่ถูกหมดคือเฉลยพ่อไม่ได้ใส่เลย
ดีไหม อ้าว ก็ไม่ได้ใส่เลยมีใครทายบ้าง
อ้าว
ยังไม่มี
ของพี่นรา
ของพี่
ของผมสีเนื้อครับเพราะไม่ได้ใส่ครับ
อะไร
สำหรับของน้อง
ทำไมเราเห็นเป็นสีชมพูเหมือนกันเลยอะ
สีขาว
สีขาวสรุปมีใส่ท่านเดียวก็คือสีขาว
นี่
มีใครตอบถูก2 ใน 3เมื่อกี้ นี่ตอบว่าไม่ได้ใส่ใช่ไหมคะอ่ะทีมงานมอบของรางวัลเลยค่ะ
ครับขอบคุณครับ
โอ้ยไม่ได้สนุกสนาน ไม่ได้ใส่ถุงเท้าหรอนี่เดี๋ยวให้แฟนๆไปซื้อถุงเท้ามาให้คุณพ่อแล้วก็คุณพี่ด้วย
รอมาเดินซื้องานกาชาดนี่แหละ
เห็นไหมใช้ได้ใช้ได้ช้อปปิ้งเพราะว่างานนี้มีแต่ของ
แสดงว่าของรางวัลยังเหลือเยอะใช่ไหม ของรางวัลยังเหลือเยอะ
ของรางวัลยังเหลืออีกเยอะแต่ที่สำคัญกว่านั้นคุณพ่อลูกเห็นว่าบทเพลงก็เหลืออีกเยอะเหมือนกันใช่ไหมคะ
ครับ อ๋อต้ายังไม่ร้องใช่ไหมอ๋อ
ยังเตรียมมาอีก เนี่ยคือสิ่งหนึ่งอะไรป้าวันนี้พี่รับงานพิธีกรวันนี้เต้าหยองพี่อยากมาดูเอวเต้าหยอง
ครับ
เขาบอกว่าหนูนี้เอว 5G ใช่ไหมคะ
แต่น้องต้องมีคู่
เตรียมมาไหมเตรียมมาไหม
แต่น้องต้องมีคู่เต้นนะน้องเต้นคนเดียวไม่ได้พิธีกรต้องเต้นเป็นเพื่อนน้อง
ตายแล้วคุณพ่อไม่ชงมาแบบนี้ ทำไมชงมาแบบนี้ล่ะเดี๋ยวให้น้องโชว์ให้ดูก่อนแล้วเดี๋ยวจะมาด้วยตอนท้ายโอเคไหม
มีจังหวะเมื่อดนตรีไม่มีไม่ได้เตรียมดนตรีมา
ไม่ได้เตรียมดนตรีมา
ครับเดี๋ยวเอาไว้ให้เขาแบบสายในช่วงเพลงเขากันแล้วกัน
โอเคนะคะเพราะว่ายังเหลืออีกหลายบทเพลงเลยวันนี้ที่จะมามอบความสนุก
ครับ
ให้นะคะ
สำหรับรางวัลต่อไปใครเต้นเพลงของต้าได้สวยที่สุดก็คือคนนั้นได้รางวัลไปเลย
เพราะฉะนั้นออกมาเต้นออกมาจอยออกมาม่วนกันให้สุดแล้วพอจบเพลงปั๊บเดี๋ยวเรามีแจกของรางวัลกันอีกทีหนึ่งนะจะให้คุณพ่อเลือก
ครับ เดี๋ยวกรรมการจับตามองเลยนะครับ
เพราะฉะนั้นทุกคนพร้อมไหมไปม่วนกันต่อพร้อมหรือยังจ๊ะ โอ้ยขอดังอีกทีม่วนกว่านี้ได้ไหมจ๊ะ ถ้าพร้อมแล้วไปสนุกกันต่อเลยค่ะ
ขอเสียงคนรักต้าหน่อยเร็ว เรื่องมาบอก
ก่อนออกไปหน้า เวที คอนเสิร์ตวันนี้แฟนอายมากับผู้บ่าวบางตัวลำโพงชอบซองเห็นน้ำตาพักยาวที่ออกไปซิ่งจะไหนน้องถึงผู้สาวมากี่ใส่ ใจ
โอ้โห แจกเลยได้ไหมครับ
อ้าวผู้แข่งก็กันเลย
มา
อย่าเพียวอย่าเพียว
มือเธอไหมแต่หัวใจมันเปิ้นน้ำตาออกลีลาลำสิ่งเอแฟนชอบใจ หน้าเวที อยู่แถวลำโพงทางซ้ายผู้สาวแฟนอายเหยียดเบียดผู้เบ้าเห่าใจเสียงกรอง บ่อยากมองแต่สายตามันเห็นเจ้าออกท่าเต้นในมือถือเพียกระป๋อง นุ่มผมยาวคนนั้นมันไพ่น้อน้องมวนแต่มันยกรองแต่บ่มองหัวใจอายเลย ถ้ากันเย้ยเอาให้ตายเอาให้เต็มที่เอามันปวดปีและวันนี้อย่าเศร้าสมโมเจ้าหาใส่เสียงกองผ้ากันยองผ้ากันยาวส่วนคนลำแคนส่วนคนลำแคนสิ่งทั้งเจ็บสิ่งทั้งแขนที่แทนเจ้าใส เจ้าใสเจ้าใสเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อนาง สิ่งล่าใจผู้สาวกี่เรือพ้นเสือบ่จริงเอง ไอ้หนุ่มลำซิ่งก็ถูกทิ้งที่หน้า เวทีคอนเสิร์ตวันนี้ผู้สาวเปิดตัวแฟนใหม่ เกลียดกันคักน้องสมหองมันทำเงียบไป สิหาก่อนใดมาซิ่งปลอบใจตัวเองแข่งเอาแข่งแข่งโซ่หัวใจ สาดน้ำตาไหล ไปกับเสียงลำเสียงเพลงยาวเอายาวยาวเอายาวลองเบิ่งว่าไผสิเก่ง ถ้าแฟนเจ้าเจ๋งมาเด่นสิงกับอายบ่ ไอ้ขอสักลาความสั่งไอ้ขอสักลาความสั่งด้วยเสียงลำคำสิ่งลำเสนไปสวยกับน้องเถิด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 น้องลองลอยอย่าห่วงงามบ่าวมาลำยางน้ำบ่ทีบ่มีเสน่ห์คือเขาคนนั้นต้องเอาจบกันแค่เพียงที ขอใช้เวียนที ลำลา น้อง
ลุกขึ้นมาจอยด้วยกันนะครับ ชา ชา ครับขอบคุณครับต่อเลยครับผม ประมวลมาจอยแล้วกันสำหรับคนที่ผ่านไปผ่านมาครับร่วมมาให้กำลังใจกับพวกเราได้นะครับ
ขอเอวเน้นๆครับเพลงนี้
ใครน้ำหนักเกิน50เต้นแรงๆครับ
เอวมา
ปั๊บปั๊บ
ไปก่อนจังหวะอีกแล้ว
มาเอา
พอสาบอายุควันตาน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตาปิดปิด น้องอายุ30ทำไมยังสวย
เยอะครับ
ยังเก่งยังตึงตึงตังน้องเอ๋ยขาวจังสาวยัง
เมื่อกี้ไม่มีใครโล่งอยู่เลย
มวย
พอระเบียบขึ้นเต็มเลยตอนนี้
ยิ้มยังหวานเสียด้วยปังป่วยยังมองตาแป๋ว ขอใครจะเชื่อว่าแม่บุญเตืออายุมากแล้ว30ยังเจ้า
คนมาอยู่เวทีนี่หมดเลยครับ
เจ้าซะจนหน้า เจ็บผู้แม่มาพาวเรือตันน้องเอ๋ยมาหมัดเอามาตอน30ขอแม่แก้มสองเยี่ยมสักสิบดูสิยังสวย ขอบคุณกำลังใจครับ
โดนบังนิดนึงครับ
ให้มั่นใจว่าตัวเองสวยขอเสียงดังๆหน่อยนะ สวยวันสวยคืนนะครับ
ต้าวหยองกำลังโดน รุมติดไกลเลยครับ
ใครที่มาวันนี้ขอให้สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนทุกคนนะครับอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนนะครับ
ฮะ เมื่อกี้แอบมานี่นะ
อีกหนึ่งรอบครับผม
ขอใครจะเชื่อว่าแม่เพิ่นลืออายุมากแล้ว30ยังแจ๋ว แจ๋วจะจนหน้า ที่ผมเลยมาพาเรือนมันน้องเอ๋ยมามันเอามาตอน30หัวแม่แก้มสองยิ้ม30ดูสิยังสวย20ดูสิยังสวย50ดูสิยังสวย60ดูสิยังสวย80 90ดูสิยังสวย
อยู่ในงานนี้มีแต่คนสวยๆทั้งนั้น
เดี๋ยวไปหามุมก่อนนะไม่เห็นข้าว
รังมาเส้นกันต่อยหัวหน้าเพลงครับ ต่อเลยครับ เอา เอ๊ะเชี่ยเอ๊ะเอ๊ะ
อ๋อไม่เป็นไรไม่บัง
อ้าวเอิญสร้างน้องเอิญสร้างพี่เอิญสร้างแม่ละเด้อเอ๊ะเอ๊ะ
หามุมก่อนนะ
เชี่ย
บึงการกวางฟ้า คำฟ้า
เสียงดังไปเปล่าครับเนี่ย
อยู่ทางอีสานคิดฮอดตาวันแต่นายอยู่บ้านนา
ผมว่าเสียงดังไปเนาะ
ป่านนี้เจ้า
ผมหนีมาใกล้ลำโพงอ่ะ
คือสินั่งน้ำตา ยามมือได้ฟ้า ห้องหวนอยู่ทั้งบน แนมฝนทำย้อยแดดอ่อยๆยามเมื่อแล น้องคำแพงคือสิโกงใจสับสน ถ้าก่อนลา ถ้าอายอีกบ่โดนจะกำมาหน้ามนอย่ามองมนเลยหัวใจ อายคิดฮอดเจ้า คือนางคิดฮอดพี่ บ่อยากจากใจนี้น้องพี่
เดี๋ยวผมหนีก่อนนะ
อย่าเพิ่งเปลี่ยนใจมาทำงานจ้างเก็บเงินสู่ขอสามไว้ มีเงินทองเมื่อไร จะไปสู่ขอเอวบางนั่งเบิ่งแต่ฟ้าที่ฟ้าเงาเรียงราย น้ำตาไอไหลส่วนหัวใจยังอยู่กับนาง ยานแต่เจ้านั้นเป็นไป
ย้ายอยู่ที่เดิมนะครับ
เป็นลายการ อายเอิญสั่งนางมาก็ฝ่าอย่าลืมอายเด้อ
โอ้งานกาชาดกรุงเทพ แบบว่า ปีนี้มันมากนะครับมีระเบียบวาทศิลป์ด้วย
นั่ง เบิ่งแต่ฟ้า ที่ป่า
กาชาดระเบิดครับ
เรียงราย น้ำตาอายไหล
กาชาดคึกคักมาก
ส่วนหัวใจยังอยู่กับนาง
ปีแรกครับที่ระเบียบมา
ยามแต่เจ้านั้นเป็นไป แม่ นางอายเอิ้นสั่งนางมากับฟ้าอย่าลืมอายเด้อ
ครับตัวนี้อยู่ตรงเลยนะครับดีครับ แต่จะบางๆนิดๆเนาะ
สวัสดีนะครับ
คร
ขอบคุณครัับ
บขอบคุณครับขอบคุณเลยแหละครับ แข็งแรงลูก
ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ชัดหรือเปล่าครับ
นี่คือพ่อเอ๊ะ ต้าวหยองและเต้าท็อประเบียบวาทะศิลป์
บางคนบอกว่าไฟสว่างไป
เมื่อ กี้ ไฟสว่างไปเหรอ
ภาพชัดไหมเอ่ย
ไฟสว่างไปไม่กล้าเต้นว่างั้น
โอ้นี่ขนาดไม่กล้าเต้นพ่อ
กลัวคลิปหลุด
โอ้ยเวทีแทบพังเลยเมื่อกี้สนุกไหมสนุก อยากให้มาอีกไหม รักระเบียบวาทะศิลป์ไหม รักกาชาดหรือเปล่า
ขอไปนะครับพี่ภาพไม่ชัด
เยี่ยมมากเยี่ยมมากแหมเสียดายมากเลยที่เวลาของเรามีจำกัดนะคะพ่อคะวันนี้สนุกมากอะไร
ปีหน้าคงยกเวทีมาแล้วแหละพี่น้อง วันนี้คือเวทีนี้คือปังมากทุกคน
นะหลายคนบอกว่าอยากอีกอยากอีกอยากเต้นอยากฟังอีก
เวทีอื่นเขายังเงียบอยู่เลยนะ
สนุกสนานด้วยเวลาที่มีจำกัดนี้เดี๋ยวช่วงท้ายเนี่ยให้พ่อเอแล้วก็ทั้งสองเต้าฝาก
ครับ
เขาสงสัยขึ้น
อะไรน้องๆเชิญชวนคนมาเที่ยวงานกาชาดหน่อยนะคะ
ครับก็ฝากให้ประชาสัมพันธ์ช่วยๆกันนะครับถ้าใครไม่มีเวลามานะครับ
แน่นะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมปรับภาพครับ
หรือถ้ามีเวลาก็อยากให้มาช่วยกันนะครับส่งเสริมงานกาชาดของกรุงเทพมหานครของเรานะครับกาชาดช่วยพี่น้องพี่น้องช่วยกาชาดนะครับว่ากาชาดนี้จะอยู่กับพี่กับน้องทุกยุคทุกสมัยตลอดไปนะครับก็ฝากประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องนะครับใครผ่านไปผ่านมาครับมาเที่ยวงานกาชาดของกรุงเทพของเราได้นะครับเพราะว่างานกาชาดไม่เหมือนที่อื่นนะครับตรงนี้ก็คือสามารถเดินได้แบบสบายเลยนะครับแล้ว
เดี๋ยวเต้าจะไปแล้วนะครับเต้าจะไปนครสวรรค์แล้ว
ค่ะ
ก็บรรยากาศก็ดีด้วยนะครับความปลอดภัย 100% นะครับ
มาเที่ยวกันเยอะๆส่วนใครที่รอที่จะถ่ายรูปกับพ่อเอ๊ะกับต้าวหยองเต้าท็อปนาราเดี๋ยวเชิญชวนทุกท่านนะไปรอด้านในเต็นท์ข้างใน
ชัดไหมครับ พอดีย้ายไปหลาย
นะครับห้อง
แอร์
ที่
แอร์เย็นๆครับผม
เย็นฉ่ำๆใช่แล้วก็จะได้ถ่ายรูปใกล้ชิดกันด้วยนะคะอันนี้แสงอาจจะมืดอาจจะ
ครับ
ระเบียบวาทศิลป์
จ้าอาจจะไม่สวย
ครับ
ปังมากเลยครับ
วัน
ไปรอด้านในได้
ปีนี้กาชาดกรุงเทพแบบ
ครับวันนี้พ่อกับลูกก็ต้องขอกราบประทานอภัยด้วยนะครับเนื่องจากว่าเวลาจำกัดจริงๆครับหลังจากถ่ายรูปเสร็จก็จะรีบขึ้นรถไปนครสวรรค์เลยว่าที่นู่นก็เริ่มแสดง2
เวทีแบบ สภากาชาดไทยปังมาก
ทุ่ม
ถ้าเป็นเวทีใหญ่คง
อ๋อ
เริ่ม 2
ดีเนาะ
ค่ะ
ทุ่มก็ไม่รู้จะไปยังไงถึงจะทันก็เลยต้องติดปีกแล้วล่ะ
สงสัยต้องวิดีโอคอลไปแล้วแหละนะคะเพราะฉะนั้นทุกคนนะวันนี้เราต้องบอกว่าขอบคุณมากๆเลยทั้งพ่อเอ๊ะ
อันนี้เต้ากี้นะครับ
ต้าวหยองแล้วก็เต้าท็อปนารากรนะคะเพื่อเป็นการแทนคำขอบคุณจากสภากาชาดไทยค่ะโอกาสนี้ดิฉันขอเรียนเชิญผู้อำนวยการจิราพรศรีสะอ้านผู้อำนวยการสำนักสารนิเทศและสื่อสารองค์กรสภากาชาดไทยมอบของที่ระลึกด้านบนเวทีด้วยค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับด้วยค่ะ
ครับแม่ต้อยครับ ขอให้ FC ทุกคนมีความสุขนะครับ ตอนนี้ในเมืองรถแน่นมากครับ ถนนเส้นนี้แดงหมดเลย น่าจะมาไม่ได้แล้วนะครับ
ขอบคุณมากนะครับ
อันนี้แม่ๆมาหน้าเวทีแบบสุดๆ
<laughs> ขอสักภาพหน่อยครับ
วันนี้สนุกและพิเศษจริงๆนะคะทุกท่าน งานวันกาชาด100 ปีเวทีนี้จัดหนักจัดเต็มใครที่ไม่ได้มาที่เวทีบูธแสดงกิจกรรมสภากาชาดนี่ถือว่ามาไม่ถึงนะ วันนี้เนี่ยนอกจากสนุกม่วนชื่นแล้วแน่นอนค่ะยังมีคิวของเสวนาให้ความรู้นะถึง2หัวข้อมีการแสดงโชว์นะคะจากน้องๆยุวกาชาดนะคะรวมถึงอีกหนึ่งดาราหนุ่มคุณเบนสันติราชที่เราพบกับทุกท่านอยู่ด้วย
ครับผม
วันนี้สนุกมากๆเลยนะคะที่มาสร้างสีสันให้กับพวกเรานะแล้วก็เชื่อว่า ทางด้านของพ่อเอรวมถึงน้องๆและในอนาคตน่าจะมีลูกๆอีกมาเยอะมากเลย
ครับผมถ้าโอกาสให้โอกาสเราครับถ้ากาชาดให้โอกาสเราเราก็ยินดีนะครับถ้าสะดวกก็จะยินดีที่จะมาช่วยกาชาดครับผม
เอาล่ะไม่อยากรบกวนเวลาเดี๋ยวจะเดินทางไปนครสวรรค์ไม่ทันแฟนคลับสามารถรอด้านในเต็นท์ได้เลยนะคะก่อนไปขอเสียงปรบมือเสียงกรี๊ดดังๆให้กับพ่อเอและสองท่านด้วยค่ะ
ครับ ครับทีมงานระเบียบศิลป์ก็ขอบคุณสำหรับ FC ทุกๆคนนะครับพี่น้องผู้มีพระคุณทุกคนและก็ฝากผลงานของระเบียบวาทะศิลป์ฝากผลงานด้านจอทีวีไม่ว่าจะเป็นละครของพระเอกท็อปนารากรนะครับทางช่อง
ครับผม
3นะครับมนต์รักลูกทุ่งครับอีกไม่นานคงจะได้ on air พี่น้องได้ดูได้ชมกันสำหรับของต้าวหยองทางช่อง
มนต์รักลูกทุ่งนะทุกคน ช่องสาม
8นะครับไอ้หนุ่มรถไถนะครับผมและสำหรับของพ่อเองทางช่องวันนะครับมนต์รักแม่กลองนะครับก็คงอีกไม่นานและเร็วๆนี้ที่จะเข้าสู่โรงภาพยินตร์นะครับนั่นก็คือ
นี่หมอลำดาราเหลือเก น
อีสานตุ๊ดซี่นะครับกำกับโดยพี่พจน์อานนท์นะครับนำแสดงโดยต้าวหยองนะครับผมแล้วก็น้องอัพแล้วก็น้องตุ๊กตับสำหรับพรุ่งนี้ถ้าใครสะดวกนะครับเชิญไปที่โมโนสตูดิโอแจ้งวัฒนะนะครับผมเพราะวันนั้นวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันที่รอบสื่อมวลชนนะครับตั้งแต่8 โมงเป็นต้นไปนะครับเชิญ FC ผู้มีพระคุณทุกๆคนนะครับช่วงนี้ผมกับลูกไม่มีอะไรที่จะกล่าวคำว่าขอบคุณแทนคำขอบคุณที่พี่น้องเสียสละเวลาบางคนก็โดดงานมาบางคนก็เสียค่ารถค่าลาเหมารถมาให้กำลังใจกับทีมงานพ่อกับลูกในครั้งนี้ไม่มีอะไรนอกจากคำว่าขอบคุณขอพี่น้องสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะครับ
ปรบมือดังๆให้ถึงนครสวรรค์เลยจ้า สุดยอดจริงๆ
ไปลูกไปครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะเจอกันได้ในเต็นท์ต่อนะคะใครที่อยากถ่ายรูปกับน้องๆอยากใกล้ชิดกับน้องๆรวมถึงพ่อเอนะ
โอเคครับ จะให้ไลฟ์ต่อไหมครับ จะให้ไลฟ์ต่อไหม
เชิญด้านในเต็นท์บูธของเราได้เลยนะคะจากสำนักสารนิเทศและสื่อสารองค์กร
เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกับท็อปดีกว่าเนาะ ไปถ่ายรูปกับท็อปดีกว่า
บริเวณด้านซ้ายมือของทุกท่านนะเลี้ยวเข้าไปในเต็นท์แอร์เย็นฉ่ำๆเลยจะบอกว่าในบูธของเราใครที่เดินผ่านไปผ่านมาเข้าไปเจอพ่อเอระเบียบวาทศิลป์ไปเจอต้าวหยองเต้าท็อปวรากรได้นรากรได้ที่
ไปไหมครับ